วันนี้ก็จะพามา หาเห็ดนะคะ เห็ดเหลืองหรือว่าเห็ดไข่ห่านค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่า เห็ดสวยมากๆค่ะ ก็กำลังสวยเลยนะคะ ตุ่มๆยังไม่บานมาก เออเราจะแบกคือเปรนี่ คือเปรปลานเนี้ย ก็นาทีเดโพนที่เปร ไปจึงเปื้อนาที ตะครูจะเบะเลยอันนี้ค่ะ สวยมากๆนะคะ ก็จะมีอันตุ่มๆอยู่ อันนี้จะเป็นยังเป็นไข่อยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย โอ้เยอะเลย นี่ค่ะ เห็นแค่ฟองเดียวนะคะ เนี่ย แต่ว่าเยอะเลย อ่ะอีเนี้ย อันนี้จะเป็น สีเหลืองนะคะ สีเหลืองแบบนี้เลย ถ้าเล็กๆหน่อย ถ้าไข่มันเล็ก ถ้าไข่ใหญ่นี่จะเป็น สีขาว นี่ค่ะ สวยมากๆเลย เป็นสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย แน่นเหมือนกันนะคะ งามๆเลย แน่นมากเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อเลยค่ะ เยอะมาก มันบานก็มีค่ะ